ซุปตาสาวถูกโซเชียลวิจารณ์อ้วนขึ้น หลายคนอาจไม่รู้เธอป่วยโรคนี้ นักร้องสาวชาวอเมริกันเบบเร็กซ์ห้าดูอวบอึมขึ้นจนถูกผู้คนในโลกออนไลน์วิจารณ์รูปร่าง ซึ่งหลายคนอาจไม่รู้ที่มาที่ไป แต่ปัจจุบันเบบเร็กซ์ห้าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือ พี ซี โอ เอส ในปี สองพันยี่สิบสอง และที่น้ำหนักตัวเธอเพิ่มขึ้นมาจากผลข้างเคียงของโรค สำหรับโรคถุงน้ำรังไข่หลายใบ พี ซี โอ เอส เป็นความผิดปกติของฮอร์โมนที่ส่งผลกระทบต่อผู้ที่มีช่องคลอดและมดลูกที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์มากถึง ร้อยละสิบสอง ตามรายงานของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค อาการทั่วไปของ พี ซี โอ เอส ได้แก่ประจำเดือนมาไม่ปกติ น้ำหนักขึ้นสิวขึ้นขนขึ้นผิวคล้ำและอื่นๆ มันเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักว่าทำไมผู้หญิงถึงมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นและเป็นโรคอ้วน และฉันก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่น สามสิบ ปอนด์อาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อย เร็กซ์ห้ากล่าว